สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ก่อนหน้านี้ Srrha ได้เล่าประสบการณ์การปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาแล้ว สอง อี พี เพื่อเป็น ภาพที่จะให้ท่านผู้ฟังที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เห็นว่าการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นการปฏิบัติงานซึ่งอยู่ในภาวะที่ไม่ได้เป็นภาวะปกตินะคะ แล้วก็คนที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะรับสิทธิ ในการที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับการดูแลเป็นกรณีที่นอกเหนือเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ซึ่งผู้ผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เองอ่ะจำเป็นต้องรู้ไว้ แล้วก็ ท่านที่สนใจจะไปปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ควรต้องรู้ไว้นะคะ Srrha ก็เลยนำระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยบำเหน็จความชอบสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบมาบอกเล่าให้ฟังกันค่ะ วัตถุประสงค์ของระเบียบฉบับนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและก็แรงจูงใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งจะต้องปฏิบัติงานในภาวะไม่ปกตินะคะ โดยระเบียบเนี่ยจะมีอยู่สามหมวดด้วยกันเป็นหมวดทั่วไปนะคะ หมวดแรก หมวดที่สองก็จะเป็นหมวดเรื่องของบำเหน็จความชอบที่เป็นตัวเงิน หมวดที่สามก็เป็นบำเหน็จความชอบที่ไม่ใช่เป็นตัวเงิน แล้วสุดท้ายก็คือเป็นบทเฉพาะกาลนะคะ ซึ่งใน หมวดทั่วไปเนี่ย หมวดที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการให้ความหมายหรือคำนิยาม แล้วก็การแต่งการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะคะ โดย ได้นิยามคำว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานว่า ก็คือข้าราชการ พนักงาน และลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน และอาสาสมัครทหารพราน ซึ่งได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ปฏิบัติงานในหน้าที่ประจำในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปฏิบัติงานใน ในหน้าที่ประจำนะคะ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ หน่วยงานของรัฐหมายถึงส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานอื่นของรัฐทุกประเภท ส่วนจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็หมายถึงจังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา จังหวัดสตูล จังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาเฉพาะพื้นที่อำเภอเทพา อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอนาทวี และอำเภอจะนะนะคะ แล้วก็ท้องที่อื่นที่คณะรัฐมนตรีกำหนดให้เป็นจังหวัดชายแดนภาคใต้ บำเหน็จความชอบเนี่ยหมายถึงเงินค่าตอบแทนพิเศษ การเลื่อนเงินเดือนกรณีพิเศษนอกเหนือโควต้าปกติ การประกันชีวิต ทุนการศึกษา ฝึกอบรมดูงาน เงินช่วยเหลือตามที่กบจต.พิจารณาเห็นสมควร กบจต.นี่ย่อมาจากคณะกรรมการพิจารณาบำเหน็จความชอบสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็คือกบจต.ต้องพิจารณาเห็นสมควร แล้วก็การขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ การขอพระราชทานเหรียญราชการชายแดน การยกย่อง การยกย่องเชิดชูเกียรติยิ่ง การแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน การจัดสรรโควต้าพิเศษสำหรับการคัดเลือกเข้ารับการศึกษาหรือฝึกอบรมหลักสูตรที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้จัดหรือร่วมจัด สิทธิการลาพักผ่อน และการสงเคราะห์ช่วยเหลือแก่ทายาทนะคะ โดยทายาทก็หมายถึงคู่สมรสโดยชอบด้วยกฎหมาย บุตรและบุตรบุญธรรมที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ คณะกรรมการสำหรับหมวดนี้ก็คือคณะกรรมการพิจารณาบำเหน็จความชอบสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือหรือตามที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็คือย่อว่ากบจต.มีท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการนะคะ โดยมีกรรมการประกอบด้วยผู้แทนจาก กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือกระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข สำนักงบประมาณ สำนักงานกพ.สภาความมั่นคงแห่งชาติ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบต.กองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหาร ตำรวจภูธรภาคเก้า สำนักอารักษ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี แล้วก็มีผู้อำนวยการสำนักกฎหมายและระเบียบกลาง สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นกรรมการและเลขานุการนะคะ หมวดที่สอง บำเหน็จความชอบที่เป็นตัวเงินนะคะ ข้อสิบ ก็ประกอบด้วยนะคะ ก็คือเงินค่าตอบแทนพิเศษ การเลื่อนเงินเดือนกรณีพิเศษนอกเหนือโควต้าปกติ การประกันชีวิต ทุนการศึกษาฝึกอบรมหรือดูงาน เงินช่วยเหลือที่กบจต.พิจารณาเห็นสมควร ข้อสิบเอ็ดเนี่ยก็ให้เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ได้เงินค่าตอบแทนพิเศษตามที่คณะรัฐมนตรีกำหนดนะคะ ข้อสิบสองก็คือให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานมีสิทธิ์ที่จะได้รับการเลื่อนเงินเดือนกรณีพิเศษนอกเหนือโควต้าปกติ ตามที่คณะรัฐมนตรีกำหนด ข้อสิบสามก็ให้หน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยค่ะจัดให้มีการประกันชีวิตให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เพื่อได้รับค่าสินไหมทดแทนกรณีเสียชีวิตหรือกรณีได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพนะคะ แล้วข้อ สิบสี่ ก็คือ อ่า ให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานได้รับทุนการศึกษาฝึกอบรมหรือดูงานทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นกรณีพิเศษนอกเหนือจากโควต้าปกติ ข้อ สิบห้า ก็กำหนดเงินช่วยเหลือให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามที่เห็นสมควร แล้วนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัตินะคะ ที่พูดมาก็คือที่เป็นตัวเงินนะคะ มาถึงพูดเรื่องของหมวดที่สามที่ไม่ใช่เป็นตัวเงินน่ะนะคะ บำเหน็จความชอบที่ไม่ใช่เป็นตัวเงิน ข้อ สิบหก ก็คือประกอบด้วยการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ การขอพระราชทานเหรียญราชการชายแดน การยกย่องเชิดชูเกียรติยิ่ง การแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน การจัดสรรโควต้าพิเศษสำหรับการคัดเลือกเข้ารับการศึกษาหรือฝึกอบรมหลักสูตรที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้จัดหรือร่วมจัด สิทธิการลาพักผ่อน การสงเคราะห์และช่วยเหลือแก่ทายาท ข้อ สิบเจ็ด ในกรณีของการพิจารณาขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นกรณีพิเศษนะคะ ก็ประกอบด้วยวงเล็บหนึ่งกรณีเจ้าหน้าที่ที่มีผลงานดีเด่น และก็มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขที่กำหนดว่าด้วยการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่งมงกุฎไทย ก็ให้พิจารณาขอพระราชทานนะคะ เป็นกรณีพิเศษโดยให้ลดระยะเวลาการขอพระราชทานลงจากหลักเกณฑ์ปกติไม่เกินสองปี ส่วนในกรณีของผู้ปฏิบัติงานที่ได้กระทำความดีความชอบที่ไม่ได้เป็นผลงานตามปกติที่ต้องกระทำในหน้าที่ หรือไม่ได้เป็นผู้ที่มีผลงานและคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่จะได้รับการเสนอขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ที่ที่กล่าวมาทั้งสองนะคะ ก็คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก และก็เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่งมงกุฎไทย ก็ให้พิจารณาเสนอขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์นะคะ ให้กรรมการกบจตเนี่ยพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ วงเล็บสามกรณีเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเสียชีวิตหรือทุพพลภาพอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ไม่ได้เกิดจากเหตุส่วนตัวนะคะ หรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเอง ให้พิจารณาเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่งมงกุฎไทย หรือเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์แล้วแต่กรณี แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนั้นสูงขึ้นเป็นกรณีพิเศษได้ไม่เกินสองชั้นนะคะ โดยให้หน่วยงานของรัฐต้นสังกัดของผู้นั้นนะคะ เป็นคนส่งเรื่องให้กับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีพิจารณานะคะ ข้อ สิบแปด ก็ให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเป็นบุคคลผู้อยู่ในหลักเกณฑ์และคุณสมบัติที่จะได้รับการพิจารณาเสนอขอพระราชทานเหรียญราชการชายแดนตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในระเบียบว่าด้วยการขอพระราชทานเหรียญราชการชายแดน สิทธิของผู้ได้รับพระราชทานและการเรียกเหรียญบัตรราชการชายแดนคืนนะคะ ข้อ สิบเก้า การให้บำเหน็จความชอบอาจกระทำได้โดยประกาศยกย่องเชิดชูเกียรตินะคะ ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานดีเด่น หรือทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ โดยการออกเป็นเกียรติบัตร เข็ม หรือโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติยิ่งก็ได้นะคะ ข้อ ยี่สิบ ในกรณีของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานได้ปฏิบัติงานในพื้นที่ประจำในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นับระยะเวลานะคะ เป็นทวีคูณ ซึ่งสำหรับการคำนวณระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งในสายงานที่จะแต่งตั้งเพื่อประโยชน์ในการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้น ก็คือกำหนดให้ นับระยะเวลาเพิ่ม อย่างเช่น ถ้าปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มา สอง ปี ก็จะได้ทวีคูณเป็นนับเป็น สี่ ปีนะคะ สำหรับการพิจารณา แต่งตั้ง ในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ให้หน่วยงานของรัฐสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมีโอกาสก้าวหน้าในตำแหน่งเพื่อจูงใจไม่ให้ขอย้ายออกนอกพื้นที่ ข้อ ยี่สิบสอง ให้หน่วยงานของรัฐที่เป็นผู้จัดหรือร่วมจัดหลักสูตรการศึกษาหรือฝึกอบรม พิจารณาจัดสรรโควต้าพิเศษให้แก่กบจต.เพื่อเพื่อพิจารณาคัดเลือกเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเข้ารับการศึกษาหรือฝึกอบรมตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กบจต.กำหนดนะคะ ข้อ ยี่สิบสาม ก็คือ ให้ผู้ปฏิบัติงานซึ่งได้ปฏิบัติงานประจำในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อเนื่องกันไม่น้อยกว่า สาม เดือนนะคะ มีสิทธิ์ลาพักผ่อนประจำในปีหนึ่งได้เพิ่มอีก สิบ วันทำการ ถ้าในปีใดเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมิได้ลาพักผ่อนหรือลาพักผ่อนประจำปีแล้วแต่ไม่ครบ ยี่สิบ วันทำการ ก็ให้สะสมวันที่ยังมิได้ลาในปีนั้นรวมเข้ากับปีต่อๆไปได้นะคะ แต่วันลาพักผ่อนสะสมรวมกับวันลาพักผ่อนในปีปัจจุบันเนี่ยจะต้องไม่เกิน สี่สิบ วันทำการ แล้วก็มิให้นำ วรรคนี้นะคะมาใช้สำหรับหน่วยงานของรัฐที่มิได้กำหนดให้มีสิทธิ์ลาพักผ่อน ข้อ ยี่สิบสี่ ให้หน่วยงานของรัฐต้นสังกัดของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้การสงเคราะห์และช่วยเหลือแก่ทายาทของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่เสียชีวิต หรือได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ราชการได้ และถูกสั่งให้ออกจากราชการหรือออกจากงานอันเนื่องมาจากการสู้รบต่อสู้ปราบปรามหรือถูกประทุษร้ายจากสถานการณ์ความไม่สงบ และมิได้เกิดจากสาเหตุส่วนตัวหรือความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนั้นเอง โดยให้พิจารณาบรรจุทายาทของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานได้ครอบครัวละหนึ่งคนนะคะ ข้อ ยี่สิบห้า ก็คือให้หน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยนะคะ ของผู้ที่รับบาดเจ็บทุพพลภาพตามข้อ ยี่สิบสี่ เมื่อกี้นะคะ ซึ่งมีทายาทอยู่ในวัยทำงานนะคะ ให้หน่วยงานเนี่ยมีหนังสือสอบถามทายาทว่าประสงค์จะขอบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ โดย โดยที่ทายาทจะต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามกฎหมายระเบียบหรือข้อบังคับว่าด้วยการนั้นนะคะ แล้วก็มีความพร้อมที่จะรับการบรรจุเข้ารับราชการ แจ้งความประสงค์ภายใน หก เดือน นับแต่วันที่รับการแจ้งจากหน่วยงานของรัฐต้นสังกัดนะคะ ก็คือหน่วยงานเนี่ยจะมีหนังสือสอบถามไปที่เจ้า เอ่อ ที่ทายาทแล้วก็ทายาทต้องตอบกลับมาว่ามีความประสงค์จะขอบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ภายใน หก เดือนนะคะ ต่อมาก็คือกรณีที่ทายาทประสงค์จะขอบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ให้หน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยพิจารณาบรรจุทายาทในโอกาสแรกที่สามารถบรรจุที่จะดำเนินการได้เลย โดยบรรจุทายาทดังกล่าวจะต้องผ่านกระบวนการการเลือกสรรตามแนวทางที่หน่วยงานของรัฐดังกล่าวเห็นสมควรเพื่อให้ได้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถและคุณลักษณะที่เหมาะสมสอดคล้องกับตำแหน่ง และกรณีที่ทายาทประสงค์จะขอบรรจุ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐในหน่วยงานของรัฐอื่นที่ไม่ได้ระบุในหน่วยงานหรือระบุเป็นหน่วยงานเอกชน ให้หน่วยงานของรัฐต้นสังกัดนะคะ ของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานน่ะส่งเรื่องให้สำนักงานกพ.เพื่อประสานงานให้ความช่วยเหลือต่อไป ก็คือกรณีที่ทายาท มีความประสงค์ไม่ตรงกับที่ ที่ที่ระบุไว้อย่างเช่น พ่อเป็นข้าราชการทหาร แต่ว่าลูกเมื่อไม่มีความประสงค์จะจะบรรจุเป็นข้าราชการทหาร แต่ต้องการจะ ไปเป็นบรรจุเป็นข้าราชการครูอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ตัวเองมีวุฒิ แล้วก็คุณสมบัติทางด้านที่จะเป็นข้าราชการครูได้เนี่ย ก็ให้หน่วยงานต้นสังกัดนั้นส่งเรื่อง ไปที่สำนักงานกพนะคะ เพื่อให้สำนักงานกพเป็นหน่วยประสานต่อให้นะคะ ในในกรณีของหน่วยงานได้บรรจุตามความประสงค์ของทายาทแล้วก็ให้รายงานให้สำนักงานกพ.ทราบ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการปฏิบัตินะคะ พอข้อ ยี่สิบหก ก็การดำเนินการบรรจุทายาทเป็นข้าราชการทหารหรือข้าราชการตำรวจก็ให้เป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับคำสั่งและหลักเกณฑ์ว่าด้วยการนั้น ข้อ ยี่สิบเจ็ด ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาจัดสรรโควต้าพิเศษสำหรับรับทายาทของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพตามข้อ ยี่สิบสี่ เข้าศึกษาในสถาบันการศึกษาของรัฐทุกระดับจนถึงปริญญาตรีตามความเหมาะสม อันนี้คือสิทธิในเรื่องของที่ไม่ได้เป็นตัวเงินนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ในข้อ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การ บรรจุทดแทนทายาททดแทนสำหรับ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือข้าราชการลูกของทายาทของข้าราชการที่ปฏิบัติงานที่เสียชีวิตแล้วก็พิการทุพพลภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่รู้กันแล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่หน่วยงานที่ประสานเข้าไป ที่ประสานแรกนอกจากว่า ท่านที่ไม่รู้ว่าระเบียบนี้มีแล้วก็ไม่ได้เจ้าหน้าที่บางท่านซึ่งปฏิบัติงานในหน่วยงานของตัวเองอ่ะเจ้าหน้าที่ต้นสังกัดเองก็ไม่ทราบบางท่านใหม่ก็ยังไม่ทราบระเบียบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะ ได้รับการแนะนำจากเจ้าหน้าที่เยียวยาซึ่งอยู่ประจำจังหวัดและก็อำเภอต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อะนะคะ ในบทเฉพาะกาลเนี่ยกำหนดในเรื่องของ ข้อสุดท้ายข้อ ยี่สิบแปด นะคะว่าสิทธิและประโยชน์เกี่ยวกับบำเหน็จความชอบที่กำหนดในระเบียบนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานได้รับหรือมีอยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับ ให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนั้นยังคงได้รับสิทธิและประโยชน์นั้นต่อไป และในกรณีที่สิทธิและประโยชน์นั้นแตกต่างกับสิทธิและประโยชน์ตามที่กำหนดในระเบียบนี้ก็ให้กบจต.พิจารณาและเสนอขอความเห็นชอบต่อคณะรัฐมนตรีหรือพิจารณาอนุมัติให้ความเห็นชอบหรือพิจารณาวางแนวทางการปฏิบัติแล้วแต่กรณีเพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนั้นได้รับสิทธิและประโยชน์อย่างต่อเนื่องเหมาะสมนะคะ ระเบียบนี้ประกาศเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ดังนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็ต้องทราบสิทธิของตัวเองแล้วก็ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานก็ต้องทราบว่าระเบียบที่ เป็นสิทธิ ประโยชน์ของกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีอะไรบ้างเพื่อที่จะให้แต่ละคนได้รับสิทธิ์ของตัวเองครบถ้วนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและสวัสดีค่ะ